สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ จะไปยามกับเด้อตอนเช้าๆเด้อฝนตกเด้อพี่น้อง ลุ้นเบิ่งว่าจะ ถึกหรือบ่ถึก ฝนมันตกเด้อ ถึกบ่ บ่ถึกพี่น้อง มันว่าจะถึกหรือบ่ถึก ฮะ โอ้ ถึกแล้วพี่น้อง โอ้ย เอามาไหมบักแต๊ก ใหญ่บ่
โอ้ยใหญ่เนาะพี่น้องเฮ้ยแบบนี้
เออมาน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 
เอา
จับเดี๋ยวนะ
ไป
ไปไปไป หลังที่สองพี่น้อง บ่ถือ อืม จับไป
รู้แล้ว
ถึกบ่โอ้
มันมีแม่ไอ้เนาะพี่น้อง
อ่ามานมานพี่น้อง
แม่ไอ้เขาไป
มาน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 
อะไรเนี่ย มานพี่น้อง ถึงอะ
สองตัวเลยพี่น้อง
จับถึง
ไปไปไปลุ้นต่อ
ไม่ไอ้จานมัน
บ่ถือพี่น้อง
ทำมือแล้ว กดแชร์กดไลค์กดแชร์ได้ตามนะเด้อด้วยพี่น้อง เอาเสาตู
ไปไปไป
ไป
เพี้ยน
โอ้ใหญ่ใหญ่พี่น้อง
โอ้ มานมานอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง
เออ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่วางแล้ว นี่แปลเลยเนี่ย แข็ง
ผลงานมื้อนี้เด้อพี่น้อง
ตกยัน
อ๋อ จักโตนับเบิ่ง
หกโตครับพี่น้อง
หกโตพี่น้อง หกโตเด้อมื้อนี้นะเบิ่ง
อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้อง <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อ พี่น้อง เจ้าเชย